มีแฟนแล้วทำไมต้องเสียอิสรภาพในการมีเซ็ก สวัสดีครับชายนะครับ เปิดหัวข้อมาหลายคนอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห มันเป็นอะไรที่ขัดแย้งอย่างมากนะฮะกับความเป็นไทยหรือวัฒนธรรมไทย ซึ่งสอนให้เราเป็นคนดี เอ่อ เป็นคนมีคู่คนเดียว ไม่เอ่อมีแฟนเยอะหรือไม่แบบไม่ไม่เป็นคนเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอาล่ะ คือ ชายขออนุญาตอีกครั้งที่จะเป็นตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็อาจจะมีแนวคิดแบบเป็นฝรั่ง เป็นแบบ เอ่อ free sex เป็นสากลบ้างนะครับ ใคร เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง ก็เหมือนเดิมนะครับ คอมเมนต์มาได้ ชายยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ เพราะว่าความคิดเห็นของชายเองมันอาจจะดูไม่เป็นไทยสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะขัดแย้งกับความรู้สึกของคนไทยอีกจำนวนมากนะครับ ชายมองว่า คนเรานะครับ ถ้ามีมีความรักหรือรักใครจริงๆเนี่ย เราควรจะต้องให้อิสรภาพกับเขาด้วย ถ้าความรักนั้น ทำให้เขาสูญเสียอิสรภาพ จำกัดสิทธิเสรีภาพเขา เหมือนกับนางยักษ์อะไปจับเอาพระอภัยมณีมาขังไว้ในถ้ำอย่างเงี้ย ชายไม่ได้มองว่านี่คือความรักแท้ของนางยักษ์นะ แต่ชายมองว่านี่มันคือความเห็นแก่ตัว นางยักษ์ เห็นแก่ตัวที่จะเอาเก็บเอาพระอภัยมณีไว้เพื่อความสุขของตัวเองเท่านั้นนะทำให้พระอภัยมณีสูญเสียอิสรภาพนะในความคิดของชายชายมองว่าเฮ้ย ถ้าเรารักเขาจริงนะเราต้องให้อิสรภาพเขาเหมือนนก ปล่อยเขาไปเลยให้เขาโบยบินไปเลยเขาจะไปหาใครก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเขากลับมาหาเราไหมถ้าเขากลับมาหาเราโอเคเขายังมีเราก็คือเขาก็ยังรักเราอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นในมุมมองมุมมองของชายเนี่ยมองว่า ถ้าชายมีแฟนหรือว่า การมีแฟนกันของคนนะฮะ สามารถที่จะให้อิสรภาพซึ่งกันและกันได้นะสามารถที่จะปล่อยให้เขาไปมีความสัมพันธ์อื่นๆได้อีกมากมายนะฮะคุณต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องครอบครัวเป็นเรื่องหนึ่งและเรื่องของเพศสัมพันธ์เป็นอีกเรื่องหนึ่งเข้าใจไหมฮะอย่างเช่นสมมติว่าคุณมีครอบครัวแล้วนะคุณก็ต้องทำหน้าที่ของคุณให้ดีรักษาความเป็นครอบครัวให้ดีให้ครอบครัวแตกแยก อย่าไป คบกับคนนั้นคนนี้จนทำให้ครอบครัวตัวเองต้องแตกแยกสิมันไม่ใช่แต่ถ้าคุณมีความสามารถในการบริหารที่ดีจัดการที่ดีคุณสามารถจะบริหารความสัมพันธ์หลากหลายหลายๆความสัมพันธ์ได้เงี้ยอย่างเช่นคุณอาจจะคุยกับแฟนคุณก่อนเปิดใจคุยกันกับแฟนคุณว่าเออถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นแฟนกันมานานๆแล้วมันเบื่อนะครับทำการบ้านแล้วมันน่าเบื่ออย่างเงี้ยเออจะทำยังไงถึงจะทำให้มันไม่น่าเบื่อคือมันอาจจะไม่ใช่ว่าโลกของเรามีแค่เราสองคนแค่นี้มันไม่ใช่โลกความเป็นจริงอะนะคุณอาจจะสร้างโลกเหมือนกับเป็นในถ้ำที่นาง นางยักษ์เนี่ยเนรมิตทุกอย่างนะหลอกพระอภัยมณีอย่างเงี้ยแต่นั่นไม่ใช่โลกแห่งความจริง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดตัวเองสู่โลกแห่งความเป็นจริง แล้วคุณมีความสัมพันธ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น one one night stand นะหรือจะเป็นเอ่อ เอฟ ดับเบิลยู บี ก็แล้วแต่เป็นความสัมพันธ์แบบไหนก็แล้วแต่นะฮะ คุณกล้าไหมที่จะให้อิสรภาพกับแฟนของคุณ ให้เขาไปมี one night stand กับคนอื่นนะไปมี เอฟ ดับเบิลยู ดับเบิลยู บี กับคนอื่นเงี้ย <laughs> มีอะไรก็แล้วแต่นะครับความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะกับคนอื่น แล้วเขาก็กลับมาเป็นคนของคุณเหมือนเดิม ครอบครัวไม่แตกแยกไงคุณกล้าไหมที่ใช้อิสรภาพกับเขาคนนั้น สวัสดีครับ